นี่ โดนัทที่ฉันสั่งไว้ตอนเช้าอยู่ไหน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีได้ไงงั้นเธอก็ไปซื้อเดี๋ยวเพราะฉันจะกิน
เธอก็ไปซื้อเองสิ
ไปซื้อมา
เป็นไรมากไหมคะ
ไม่ได้เป็นอะไรคือฉันจะกิน ฉันหิว ฉันจะกินตอนนี้
เธอก็เดินออกไปสิ
ก็ฉันไม่อยากเดินก็เดินออกไปได้ไหม
ฉันก็ไม่อยากเดินเหมือนกัน
จะต้องเช็คกำลังนะ
ตบสิ
อีบัม
เธอก็ออกไปซื้อเองสิเธอมีขาไหมล่ะ
ไปซื้อมา ฉันจะกินตอนนี้
อ่ะว่าแล้วไง ดูมันตั้งนานละ
ฮะ มองอะไร
ของพ่อแน่ ฉันจะบอกแน่
รู้ไหมว่าถ้าเธอกินตอนกลางคืนอ่ะมันจะทำให้ แป๊บนะ ฮอร์โมนหลั่งผิดปกติทำให้ผิวเหี่ยวแก่กว่าวัยและถ้ากินแล้วนอนนะมันก็ทำให้นอนหลับไม่สนิทเป็นกรดไหลย้อนกรดในกระเพาะอาหารอีกและการกินมื้อดึกมันก็จะทำให้อ้วนพออ้วนแล้วก็เกิดโรคตามมารู้ไหมว่ามีอะไรบ้างมันทำให้เกิดไขมันในเส้นเลือดเบาหวานโรคไขมันอุดตันคอเลสเตอรอลสูงและมันส่งผลกระทบต่อการทำงานหัวใจจึงมีโอกาสเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน
สรุป กินไม่ได้จริงเหรอ
เออ ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้ฟังเลยใช่ไหม ก็บอกอยู่ว่าถ้ากินตอนกลางคืนน่ะมันจะทำให้เกิดโรค และอาจจะมีผลต่อการทำงานของหัวใจ อันตรายถึงชีวิตเลยนะเว้ย อยากเป็นผีแบบนี้หรือไง
เออ ไม่กินก็ได้
เลิกได้เลิก ที่พูดก็เพราะว่าเป็นห่วงนะเนี่ย
โรคร้ายไม่เลือกอายุ ยั้งมื้อดึกด้วยตัวเรา
สุขภาพดีจากการกินอาหาร